ไอตัวปีนมึงเป็นทีไรนะ โอ้กูเลยยังเดียวเดี๋ยวเรือดีเปลี่ยนเซิร์ฟไหมเนี่ย
สวยไหมคะ ทรงผมทรงใหม่
เปลี่ยนเซิร์ฟไหมนะเดี๋ยวมึงจอยกูเด้อ
ทักทายทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ
ไม่ได้จอยต้องเดี๋ยว
ใครสนใจสินค้าอะไรของแม่นาทักไว้นะคะ เดี๋ยวแม่นามาตอบจ้า
แป๊บนึงนะเอาเซิร์ฟจอยก็ไปดีงั้นเองเข้าเลย กาก มาเบคอนอยู่กับเบคอนก่อนเดี๋ยวกูไปหากางเกงเหรอเดี๋ยวกูจะเปลี่ยน ไว้ที่ไหนดีกว่า
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันอะไรดีแล้ว
ใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันด้วยนะ ไม่ต้องกลัว
เคโยเข้ายัง
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าของแม่นาแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
เซิร์ฟเดิม
ที่มาเป็นตัวแทนกับแม่นานะคะ
ดูได้จ้ะเดี๋ยวสปาเกตตี้นะ
แม่นายินดีดูแลทุกคนนะคะ ด้วยหัวใจของแม่นาเลย แม่นาอยากให้ทุกคนมีรายได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อสินค้ากับนา นาก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีอะไรก็ติชมกันได้นะคะ ทักแชทกันเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาค่ะ แม่นายินดีบริการจ้า ฝากแม่นาคนนี้ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ